กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับคนเดิมพี่แคทกับช่องเกมซีวันวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกระดานพิศวงของจริงกัน ซึ่งผมก็ตั้งใจทำครับ ซึ่งผมขี้เกียจลงสีแล้วทำแบบว่าเออเสร็จแล้วโอเคมา มาเริ่มทอยลูกเต๋ากันเลยครับ โอเคได้หนึ่งเจอเจ้าเทอราโนดอน ผมสามารถรับมาเป็นพวกหรือว่าต่อสู้ได้ ผมขอรับมาเป็นพวกดีกว่าครับ ซึ่งผมก็ถ่ายไปแล้วครับ แต่ว่าแต่ว่าเอ่อคุณนะผมบอกให้ไปเอาจานหน่อย ผมก็สุดท้ายผมก็ต้องถ่ายใหม่โอเคมา โอเคได้หกครับ โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โห เจอของดี ซึ่งผมสามารถหนีหรือสู้ได้ ผมขอหนีดีกว่าครับ โอเค มาชึบโอเคได้หนึ่งชึบซึ่งผมสามารถไปตรงนี้เลยครับไปโอ้โหนี่ก็คือสัตว์ประหลาด ซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้ว่าคืออะไร นั่นคือสัตว์ประหลาดที่ปิกนิกเดนเจอร์แบล็กเคยต่อสู้ ซึ่งผมสามารถรับมาเป็นพวกหรือสู้ได้ ซึ่งนั้นผมขอรับมาเป็นพวกดีกว่าครับ โอเค มาทอยลูกเต๋ากันต่ออืมได้อะไรอะโอเคได้สองไปอันนี้ก็คือ Astro Detainer ก็คือ Detainer Astro Toilet โอเคชึบชึบเจอพ่อค้าครับ ซึ่งผมมีเงินแค่ร้อยเดียว เพราะฉะนั้นขออัปเกรดดาบหน่อย ติ๊งๆ โอเค เสร็จแล้ว มาต่อไป โอเคได้หนึ่ง เจอบาวคาเมราแมนสามารถ เอ่อรับมาเป็นพวกได้ส่งขอรับมาเป็นพวกดีกว่าครับ มา โอเคได้สอง ซึ่งเป้าหมายของเกมนี้คือกำจัดเจ้าตัวนี้หมายเลขหนึ่งโอเค เริ่มสู้กันได้ ผมเปิดก่อนในการปล่อยบาวคาเมราแมนไปโจมตีเจ้าหมายเลขหนึ่งเลือดลดไปสองต่อมามันก็โจมตีกลับ ผมเลือดลดไปสามก็คือเกมนี้ผมมีเลือดแค่สามชีวิตเท่านั้น ต่อมาผมก็ได้ให้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ไปโจมตี หมายเลขและผมก็ได้ให้เทอราโนดอนและบราวน์คาเมราแมนโจมตีหมายเลขหนึ่งผมก็ชนะได้โคตร easy เดี๋ยวผมจะทำใหม่ครับ เดี๋ยวเกมใหม่สนุกกว่าเดิมแน่ เพราะว่าเกมนี้ผมก็ยังเป็นแค่มือใหม่ แบบว่ายังเป็นนักทำเกมกระดานพิศวงมือใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วพี่ปิกนิกนักทำเกมกระดานพิศวงรุ่นพี่ ก็ช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับ ว่าผมต้องทำยังไงถึงจะให้เกมสนุกโอเค